แล้วทีนี้การเตรียมหลุมปลูกเนี่ยเขาต้องปลูกเดือนใดมันก็จะได้ผล
อ่าอันเตรียมหลุมปลูกนี่ตัวนี้ผมลงเดือนเมษาพฤษภานะครับ เตรียมหลุมปลูกนี่ต้องขุดหลุมประมาณเมตรสองเมตรคูณสองเมตรพุ่นละครับแล้วก็ใส่ขี้ไก่แกบลงไปประมาณจักสิบกว่าถุงก็ได้ครับ แล้วก็ฟางแล้วก็ใบไม้เศษไม้เศษยาแล้วก็ผมกบไว้หกเดือน
อืม แล้วอันหนอเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
นอนได้อยู่สองปีครับผม
สองปี
ครับผมออกออกมาสองปีแล้วเขาจะเกิดนอน้ำน้ำข้นเลยครับนี่น้ำน้ำทานนะครับ
อ๋อ
อ๋อต้นพันธุ์ต้นต้นแม่นี่สองปี
อ๋อแม่แม่มันครับแม่แม่ครับสองปีลูกจะออกมาเลยครับ
จะออกลูกได้
อืม
ครับแต่ว่าเขาจะออกไปเรื่อยๆอยู่ครับนอนะ
เขาออกเองบ่ครับเนี่ยลูกมัน
ครับผมแม่นครับนอนอเขาจะออกเองผลผลิตต้นแม่ต้นหนึ่งโอ้ต้นผูต้นหนึ่งจะรับต้นเมียได้ประมาณสิบต้นครับ
อ่าหนึ่งต่อสิบ
ครับหนึ่งต่อสิบหรือต้นต่อยี่สิบก็ได้ครับเขาโตครับ
ครับ
มาครับมา
ทีนี้ต้นตัวผู้นี่เราก็สามารถตอนได้อีกไหม
แม่นครับ
หรือไม่ได้
ครับผม
อืมแบบว่าเดี๋ยวนี้เป็นการขายขยายพันธุ์
ครับผมแมนครับขยายพันธุ์ตอนนี้ครับ แต่ว่าตอนบางอ่าเดือนหลังๆอันก็คือขายหน่วยมันล่ะครับ
เหรอ
อันนี้
กิโลเท่าไหร่ครับลูกมัน
ลูกลูกนี่แล้วแล้วตั้งแต่ราคาตลาดครับ ถ้าถ้าเขาออกก่อนขึ้นนี่ก็เขาก็สิได้ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยครับห้าร้อยแปดร้อยก็แล้วแต่แล้วแต่ไส้แล้วแต่เงินครับ
อืม
อันนี้
อืม
อันนี้
ปุ๋ยที่ท่านใช้นี่เป็นปุ๋ยจากมูลสัตว์บ่
นี่ นี่แหละครับขี้ไก่แกบนะครับ มันเป็นขี้ไก่แกบครับ
บ่ได้ใส่เคมี
ครับผมแมนครับ
อืม
นี่ครับ อันน้อยน้อยเหลืองครับ อันโอ้ย
อืม ไม่ได้ใช้เคมีเนาะ
ครับบ่ได้ใส่เคมีแล้วก็เขาก็ห่อไว้ครับเนี่ยอันนี้มันฝนห้ำมันเลยแล้วมันถุงมันขาดครับ
อืมต้องเฮ็ดตามสูตรการปลูกแบบนี้เนาะต้องมีผ้ามีแนวกันน้ำ
เออ พันธุ์อะไรครับสีเหลือง
อันนี้อ่าบาฮีครับ บาฮีเหลืองครับ
อืม
มาฮี
เอาเจ้านายลองมือ
สีแดงเด้อสีแดงที่เห็น
สีแดงโคไนซี่ครับ
ได้ขายสุก
มาบิดเอาเลยนะครับ เนี่ย
บ่ได้ขายบ่ได้ขายสุกแห้งได้มันบ่ขายสุกสด
โอ้นะครับ บ่บ่ครับ อันนี้ อันนี้มันเป็นอ่า
แล้วโรค
ค่ะแม่นค่ะ
โรคที่เราประสบปัญหาในการเลี้ยงมีโรคหยังแหน่เราแก้วิธี
โรคโรคที่ประสบปัญหาที่สุด คือด้วงอย่างเดียวครับด้วงมะพร้าว
อ๋อด้วงมะพร้าว
ค่ะ
อ๋อกินเหมือนกัน
ด้วงเจาะต้นค่ะ ด้วงด้วงงวงช้างค่ะเขาเอิ้นน่ะ
อ่
แล้วก็
ครับด้
า
ด้วงแรด
วงมือใส่ด้วงมะพร้าวนะครับ
แล้วเราเฮ็ดจั่งใดวิธีการจัดการกับมัน
อ่าวิธีการจัดการผมก็
ค่ะแม่นค่ะแม่น
ใช้ ซุ้มอ่าบิวเรียซุ้มอ่าสารชีวพันธุ์ชีวพันธุ์ชีวพันธุ์บ่ครับ มาฉีดประจำนะครับแต่ว่าก็นั่นอยู่กับเบิ่งเบิ่งทุกมื้อเบิ่งเลาะเบิ่งนั่นนะครับเวลาเขาเจาะก็จะเอาออกครับ
สารชีวพันธุ์ไล่ฉีดไล่ทุกสามวัน ส่วนมันบ่อยากใส่เคมีนะคะ
กี่ปีถึงจะตอนได้
สองปีครับ ปีกว่าๆถึงสองปีครับนี่ใกล้จะตอนได้แล้วครับนี่ต้องรอให้ออกฮะ
ทีนี้เราก็แซะแซะกิ่งมันก่อน
ครับแซะกิ่งออกครับ
แซะกิ่งออกเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาพลาสติกหุ้ม
ครับผมเอาเอากาบข้าวใส่ครับใส่น้ำยาเร่งรากเอาข้าวแล้วพลาสติกหุ้มครับ
เออ เออใส่น้ำยาเร่งราก
ครับผมแม่นครับผม
พอรากออกเสร็จปุ๊บก็แซะทีนี้
ครับผมพอจะลากออกประมาณสี่ถึงห้าเดือนครับกระแสะลงเข่งครับ
เออ
อันนี้พอลากเดินเต็มเต็มเข่งแล้วก็จะส่งลูกค้าค่ะ ประมาณปีใหม่ค่ะนัดลูกค้า
อ่าตัวนี้ก็คือเฮาใส่นอ
แม่นค่ะนอ
ใส่ใส่นอจักปีครับ
นอสองปีจ้ะ
สองปีครับ
คือเลี้ยงเลี้ยงไว้สองปี
ค่ะเลี้ยงเลี้ยงไว้ในต้นสอง
จากเลี้ยงในต้นไว้สองปี
แมนค่ะ
อ่าพอได้สองปีปุ๊บถึงจะมาซับ
แม่ตอนก่อนค่ะ
อ่าตอนตอน
ตอนตอนประมาณสี่เดือนค่ะ
ตอนสี่เดือน
หากหากเต็มแล้ว เต็มเต็มมันที่ว่าเข้าตอนน่ะโบกที่ว่า ไอ้คุยมะพร้าวนะคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วก็แล้วก็แต่มาทำการซับ
อ๋อหมายความว่าหนึ่งก็คือ จากต้นแม่คือเขาต้องเลี้ยงนอไว้ในต้นแม่สองปี
ค่ะ
พอสองปีเสร็จปุ๊บเขาค่อยมาตอน
มาตอนได้สี่ปีสี่เดือน
ตอนอีกสี่เดือน
ค่ะ
พอตอนสี่เดือนปุ๊บเขาก็ซับ
ซับสี่เดือนแล้วมาลงเข่งอีกหกเดือน
ลงเข่งอีกหกเดือน
ค่ะลากเต็มแล้วค่อยส่งลูกค้าได้แล้วก็ไปลงลงปลูกได้ค่ะ
อ๋อลากเต็มส่งลูกค้า ครับผมหมื่นห้า
ค่ะ แมนค่ะ